สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้จะไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียนแล้ว วันนี้ฝนตกไหมคะ
เอ่อฝนตก
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปโชคดีนะลูกนะ
แล้ว
สวัสดีค่ะ พี่น้องส่งลูกชายแล้วก็พ่อไปทำงานเรียบร้อยแล้ว น้องไอดาเดี๋ยวนี้เพิ่นสิเขินเพิ่นสิอายกล้องพี่น้องจ๋าเพิ่นบ่ค่อยอยากเข้ากล้องเลยเด้พี่น้องเพิ่นเป็นบ่าวคักโพด แม่ดามื้อนี้แม่ดาสิ ลงสวนก่อนพี่น้องมื้อนี้หญ้าขึ้นงามงามพี่น้องจ๋า ผักก็ตัดกินเรื่อยก็งอกขึ้นเรื่อยเอแตกออกเรื่อยพี่น้องอากาศกำลังดีอบอุ่น แม่ดาบ่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่ายากงานเด้อพี่น้องจ๋าคิดฮอดทุกๆคนคิดฮอด เอฟ ซี ทุกๆท่าน ทุกๆคนเนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณที่บ่ทันได้ลืมแม่ดา นี่ผักกำลังแตกออกพี่น้องจ๋านี่ ผักกะเพราฝรั่งหรือผักอีตูก็งามงาม ผักแพรวงามคักพี่น้องเฮ้ย เพิ่นถูกแดดแต่อากาศเปลี่ยนเรื่อยพี่น้องเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ผักกาดกอนี่มึงเนี่ยแม่ดาเก็บกินแล้วก็แตกออกแตกออก นี่เป็นต้นมะเขือเทศแม่ดาสิเอาอัน เอาลงไปปลูกข้างล่างพี่น้องนี่ เพิ่นเพิ่นเกิดเองงามงามงามก็ซื้อ ซื้อเบี้ยมาอีกพี่น้อง นะอันนี้เป็นไอ้ผักอีตูคือกันพี่น้องผักอีตูฝรั่งผักกะเพราฝรั่งนั่นแหละ อันนี้เป็นเน้นผักปังพี่น้องผักปังแม่ดาขึ้นงามงามแตกออกพุ่นนะพุ่นนะ พุดดินขึ้นมาเต็มแม่ดาสิแยก แยกออกขยายออกพี่น้องจ๋า เสียงแม่ดาก็สิแหบๆแน่เนาะพี่น้องเนาะเป็นไอ้นี่แหละกรดไหลย้อนสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ทั้งกรดไหลย้อนทั้งเงิน ไขมันพอกตับโอ้ยพี่น้องจ๋าหลายอย่างไหนสิความดันไหนสิ โอ้ย สารพัดโรค กินยาว่ามันกินเหมือน กินยาแทนข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำหนักก็ขึ้นเรื่อยๆ ผักสลัดแม่ดางามงามสลัดแก้วกรอบกรอบแซ่บแซ่บเนี่ยพี่น้องจ๋า นี่แม่ดาก็กินกินอาหารก็คลำแน่อยู่เด้พี่น้องแต่เป็นหยังคืออ้วนบุ พูนดอกอันดอกจัสมินพี่น้องจัสมินดอกมะลิฝรั่งหอมหอมเวลาลมพัดมา เวลาแม่ดาเปิดหน้าต่าง ลมพัดมา หอมชื่นใจ อันนี้คือต้นนี่ไอ้หยังก็พี่น้อง อัน อืม สะระแหน่ซื้อมาแล้วก็มาเสียบชำไว้ขึ้นเสยพี่น้องเพียผักปังก็หั้งงามพี เป็นผักแพรวอันนี้เป็นต้นมะเขือเทศที่มันขึ้นเองแม่ดาแยกออกมาแล้วนี่ก็เป็น ผักเคลแม่ดาใหญ่แล้วแม่ดาก็สิลงไปปลูกล่ะพี่น้อง ไปหาซื้อบ่ได้ปีนี้บ่มีไสบ่มีบ่มีไผเพาะขายเลยพี่น้อง ดีนะที่แม่ดาเพาะได้ส่ำเนี่ยเพาะสองเทื่อเด้พี่น้องจั่งได้ อันนี้มันน้อยอยู่แม่ดาก็สิจ่งไว้เลี้ยงให้เขา ใหญ่จักหน่อยจั่งสิเอาลงไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ต้นน้อยๆอยู่ ช่วงนี้ก็งานงานหลายแน่พี่น้องเพราะว่าใกล้สิได้กลับบ้านพร้อมเนาะก็เลย เฮ็ดงานกักตุนไว้ นี่ที่แม่ดาสิลงไปปลูกข้างล่างพี่น้องจ๋าเตรียมเรียบร้อยแล้วใส่กระตาไว้ได้หลายต้นอยู่เด้อพี่น้อง ผักเคลงามงามนี่มันใหญ่พอลงแล้ว อันนี้ต้นมะเขือเทศแล้วก็สิเอาเปลือกไข่ลงไป โรยอยู่ สวนข้างล่างนำพี่น้อง ไปโรยโปรยใส่ต้นไม้นะพี่น้องโอ้ยผักเคลแม่ดาแม่งามคักงามแน่ค่ะมันขึ้นทุกต้นนี่โว้ย ไปจ้าพี่น้องทางขึ้นบันไดน้อยเนี่ย บันไดน้อยไปสวนสวนพ่อ พ่อได้ออกกำลังกายเล่นพี่น้องจ้า <laughs> มีอยู่สามแปลงน้อยๆนี่ล่ะ เพิ่นน่ะงามล่ะตัวพี่น้องเบิ่ง เพิ่นถูกฝนฝนรินมาจาก สองสะสองเทื่อล่ะพี่น้องฝน งามงามนี่ผักเคลสองต้นที่แม่ดาเอาลงมาก่อนหมู่ ได้สองต้นคักๆเนี่ยบักอย่างงามมึงน่ะพี่น้องเขียวเอเล่เลยพุ่นน่ะ อุ้ยงามไวคักพุ่นน่ะ อุ้ย เห็นแล้วก็ชื่นใจพี่น้อง นี่แม่ดาก็สิเอามาปลูกเพิ่มนี่เห็นบ่นี่ บัดนี้ก็สิเก็บกิน ม่วนเก็บกินแล้วพี่น้องเอ้ยผักแคลนี่มันงามคักอีหลีเดะแล้วมันก็ทน แดดทนฝนทนหิมะพร้อมแม่ดาสิเอาเปลือกไข่โรยๆให้เพิ่น ใส่แต่เปลือกไข่นี่แหละพี่น้องกับไอ้ ขี้ไก่ขี้ไก่อัดเม็ดนี่แหละแม่ดาเอาแค่นั้น เพิ่นน่ะบักขามป้อมฝรั่งหน่วยใหญ่แล้วพี่น้องเบิ่ง ใหญ่ได้ก็สิบ่ทันได้กินดอกเนาะอยู่ดีมีแรงก็เดือนอีกเดือนกว่าๆก็สิกลับบ้าน น้องไอดาปิดเทอม ก็บ่ทันดอกจ่งไว้ให้นกให้หนูกิน ปีที่แล้วก็นกหนูกินเบิดพี่น้อง อืม สวนผักน้อยๆนี่แหละ โอ้ยนี่ บักสตรอเบอรี่พี่น้อง สตรอเบอรี่ออกหน่วยแล้วนี่ จ่งไว้ต้นเดียวแม่ดาเนี่ย ปลูกได้ก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง มันบ่งาม แม่ดาก็เลยเอาลก เอ่อ ถอนถิ่มเบิด จ่งไว้ต้นเดียวมันออกหน่วยเสยเลยมัน นี่ผักเคลแม่ดา ดอกกุหลาบออกแล้วพี่น้องนี่ กำลังสิแย้มแล้วนี่ กุหลาบตุ้มๆแล้ว ใหญ่ไวเนาะพี่น้องจ้า อากาศมันนั่นอบอุ่นมันก็เลยโอ้ยผักแพรวพี่น้องเบิ่ง เขียวเอเล่เลยพุ่นน่ะ อุ้ยจักหน่อยก็สิเก็บกินเมี่ยงคือสิแซ่บคัก ดามักมักกินผัก มักกินผักแล้วก็มักปลูก ไปบ้านก็บ่ได้อยู่ได้เซาดอกพี่น้องจ๋า เข้าสวนนำพี่ เข้าสวนนำคุณยายมักมักตื่นเช้ามาพ่อกับลูกบ่เห็นหน้าแม่ดาดอก แม่ดามา อั่นแจ้งอยู่ครัวคุณยายกินข้าวนำคุณยายเฮ็ดสวนไปเรื่อยเฉย พู้นน่ะเรดเบอร์รี่พี่น้องเรดเบอร์รี่ หน่วยใหญ่แล้ว อันนี้ก็สิบ่ทันกินอีกแม่ดาก็สิกลับเมืองไทยก่อน จ่งไว้ให้นกให้หนู นี่แหมพี่น้องมันแม่นผัก <laughs> มันออกดอกแล้วเด้พี่น้องจ๋า ที่แม่ดาจ่งไว้ที่ว่าเป็นผักกาดหนามนั่นแหมมันมันสิแม่นรึบ่แม่นแม่ดาก็บ่มั่นใจว่าดอกมันสิเป็นจั่งใดแม่ดาสิเบิ่งดอกมัน เพราะว่าผักกาดหนามมันสิเป็นดอกสีม่วงม่วงที่เขาขายที่เขาเฮ็ด อั่น สมุนไพรขายในร้านขายยาเนาะพี่น้อง เนี่ยลำต้นเพิ่นใหญ่ใหญ่เป็นตาหวานเป็นตาแซ่บคือเพิ่นว่าล่ะ แต่มันคือบ่หนามมันคือบ่แข็งเด้พี่น้องหนามมันเป็นอ่อนอ่อนอ่อนเด้แม่ดาเลยบ่มั่นใจว่ามันสิแม่นผักกาดหนามบ่ ถ้าเบิ่งดอกมันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งดอก ถ้าเป็นดอกมันสีม่วงก็สิแม่น โอ้ยพี่น้องจ๋าตอนนี้กำลังให้ช่างเพิ่นมาล้อม ล้อมรั้วเนาะพี่น้องเนาะ รั้วบ้านที่เมืองไทยน่ะพี่น้อง แม่ดาก็สั่งไอ้ให้หลานชายสั่งไอ้รั้ว รั้วสำเร็จแหมพี่น้องเป็นคือเป็นตาข่าย แล้วก็มีเสาแบบเขาเฮ็ดเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกไว้แล้วน่ะพี่น้อง จักเขาเอิ้นจั่งใดบ่รู้แต่แม่ดาก็สั่งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังให้ช่าง ช่างกำลังขุดหลุมแล้วก็ลงเสาอยู่พี่น้องจ๋า แต่ฝนตกดู๋ดู๋ว่าซั้นก็เลยสิช้าแหน่ว่าซั้นว่า หลานชายโทรมาบอก ตอนนี้ก็ไปเทื่อละขั้นเนาะพี่น้องจ๋า แม่ดาบ้านอยู่เมืองไทยก็ได้ มีเงินยามใดก็ต่อเติมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องหาไปเรื่อยๆต่อเติมไปเรื่อยๆนี่แม่ดาก็สิพรวนดินไอ้ขุดหลุมปลูกผักเคลนะพี่น้องแล้วก็เอาเปลือกไข่เปลือกไข่ที่แม่ดาตำให้ละเอียดแล้วก็สิเอามาโรยๆใต้หลุมแค่นั้นล่ะพี่น้องงามคักงามแน่ผักเคลน่ะปลูกง่ายแต่ว่าเพาะยากยากเด้อแม่นเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าก็แม่ดาก็เบิ่งตามที่เพิ่นบอกเด้พี่น้องอันตอนใหม่ๆที่เฮาใส่กระดาษทิชชู่ขึ้นดีดีบัดพอเอาออกไปลงแล้วยุบไปยุบไปเทื่อละต้นสองต้นพู้นน่ะซองหนึ่งได้สองต้นพี่น้องครั้งแรกมาครั้งที่สองดีขึ้นหน่อยหนึ่งหรือสิเป็นนำอากาศแม่ดาก็บ่รู้แม่ดาสิเป็นเมื่อยไวแหมพี่น้องแต่ว่าไปตรวจอั่นเลือดอั่นน้ำตาลก็ก็บ่ก็บ่มีน้ำตาลดอกพี่น้องแต่ว่ามีแต่ไอ้คอเลสเตอรอลบ่พี่น้องคอเลสเตอรอลสูงแน่เพิ่นว่าแล้วก็ไขมันพอกตับนี่แล้วก็กรดไหลย้อนพี่น้องจ๋ากรดไหลย้อนทรมานพี่น้องอยู่ซื่อๆนี่เมื่อยเมื่อยโลดถ้ามันเป็นขึ้นมาคักๆจุกหลังพี่น้องนอนบ่ได้เดะคาคอจะล้อจะลออยู่เสียงสิแหบแห้งไปเลยแหละเดี๋ยวกลับไปบ้านแม่ดาก็สิไปสั่งยาโตหนึ่งกินแม่ดาเห็นอยู่ในอยู่ใน TikTok แหมพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นว่าดีว่าซั่นสิลองไปสั่งกินเบิ่งพี่น้องสิลองทุกสิ่งทุกอย่างบางคนก็บอกว่าให้ไปกินยางกล้วยว่าซั่นโอ้ยคือมาสิกินยากคักเนาะพี่น้องเนาะยางกล้วยว่านี่แหมก็สิบ่ฝาดคักฝาดแน่อยู่บ่กลับไปบ้านปีที่แล้วเพิ่นก็ว่าไอ้ให้เอารากไอ้รากของต้นสาบเสือต้นสาบเสือน่ะแหมพี่น้องหญ้าเลาฮ้างเอ้ยบ้านบ้านแม่ดาเอิ้นเอิ้นต้นเลาฮ้างแม่ก็ต้มสู่กินซุมื้อซุเช้าขิวก็ขิวเทิงกินเทิงฮากพี่น้องเอ้ยแม่ดาน่ะแต่ปานนั้นก็บ่เซาดอกพี่น้องยามมันสิเป็นมันก็เป็นขึ้นมาโลดถ้ามันหายมันก็คือหายไปซื่อๆเนี่ยโรคกรดไหลย้อนแม่ดาเวลามันสิเป็นมันก็เป็นขึ้นมาแต่ว่าคันคะลำบ่ได้คันกินของที่เขาห้ามยังยังกินอยู่ก็ก็คือสิเป็นๆหายๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องแม่ดาก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิเอาหญ้าให้เพิ่นจักหน่อยเพราะว่าหญ้าขึ้นไวไวเพิ่นถูกฝนแหมเห็นไหมเพิ่นถูกฝนแม่ดาก็เลยสิเอาหญ้าให้เพิ่นจักหน่อยแล้วก็สิโรยเปลือกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิรดน้ำรอฝน <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ดาก็สิไปหากินข้าวกินน้ำแม่ดาส่งลูกแล้ว ส่งคุณสามีเรียบร้อยแล้วก็ลงมาสวนได้เด้พี่น้อง หน้าก็บ่ทันได้ล้าง ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยพี่น้อง แล้วก็สวมเสื้อคลุมลงมาซื่อๆ <laughs> แล้วก็สิขึ้นไปจั่งสิไปหาแนวอยู่แนวกินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานพี่น้อง สิไปเฮ็ดงานต่อพี่น้องจ้า เฮ็ดงานอยู่ข้างล่างห้องเก็บรถนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไกลแล้ว เดี๋ยวนี้สำบายละ รดน้ำ โอ้ย สะออนผักอัน ผักเคลแม่ดาปลูกก่อนหมู่สองต้นงามงาม บัดนี้ก็สิถอนหญ้าให้เพิ่นจักหน่อย อันนี้ อันนี้สิเอาอั่น สิเอาบักพริกมาลงจักสามต้นสี่ต้นอยู่พี่น้อง อัน อันเพื่อนบ้านอยู่นี่ข้างกันนี่ล่ะให้พริกมาสามต้น พริกหวาน ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องจ้า พรวนดินเรียบร้อย รดน้ำเรียบร้อย ได้ทั้งเบิดจักต้นนั่นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดต้นแล้วเด้อพี่น้อง แม่ดาได้ผักเคลแปดต้น ยังเหลืออีก เทิงบ้านอีก อันนี้คือสิบ่เป็นตาดอกนี่ แต่ว่าก็ปลูกไว้อยู่ พอได้เก็บกินใบน้อยๆเพิ่นผักเคล มันสองปีแล้วเนาะ สองปีสามปีแล้วพี่น้อง บ่ได้ปลูกใหม่จักเทื่อ ต้นเพิ่นก็แคะแกนไปละ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวก็ขึ้นบ้านละพี่น้องจ้า ขึ้นมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย ล้างหน้าแปรงฟันแล้วจ้า บัดนี้ก็สิไปเฮ็ดแนวกิน สิมาเก็บผักก่อนพี่น้อง ยิ่งเก็บยิ่งแตกเด้อพี่น้องจ้าผักนี่ อันคือเพิ่น อันผู้เพิ่น ผู้เพิ่นขายเพิ่นว่าอั่น เอาไปปลูกนิดๆหน่อยๆ เก็บกินตลอดเพิ่นว่ามัน มันสิออกมาเรื่อย เก็บได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ สดสดกรอบกรอบ แม่ดาก็สิไปตำแจ่วทอดไอ้หมูแดดเดียวเนาะพี่น้อง ช่วงนี้แดดดีก็พากันนั่น เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อาหารแม่ดามันสิเป็นใกล้สิเที่ยงแล้วเด้พี่น้อง ซัวลงไปข้างล่างใกล้สิเที่ยงแล้วก็สิมากินข้าวมาแซ่บๆนำแม่ดาเด้อจ้า พี่น้องมีไข่ต้ม หมูแดดเดียว แล้วก็น้ำพริก แจ่วบักเขือเทศแหละแม่ดามักที่สุดพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงาน ก่อนสิไปเฮ็ดงานก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ท่าลูกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเลิกเรียนมาเพิ่นสิหิวเนาะ แม่ดาก็สิไปเฮ็ดไอ้ เพิ่นอยากกินซอสเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ซอสเห็ดกับไอ้สเต็กเนื้อเพิ่นนั่นล่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเฮ็ดอาหารไว้ท่าน้องไอด้าแล้วจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็สิเลิกมากินแล้วพี่น้องเพิ่นเลิกเรียนแล้วล่ะ ซอสเห็ด เฮ็ดพอได้กิน หนึ่งเวลาก็เบิดแล้วพี่น้อง เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นมักมัก คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตาม และสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า
แล้วก็ข้าวอ่ะ
ข้าวก็สุกแล้วลูก หิวแล้วเหรอครับ
อืม
Better day. Let's come.